นี่นะครับ ครั้งแรกของการพาธโมนมาเที่ยวน้ำตก อะไร น้ำเหรอ น้ำตกห้วยเทิบนะครับ ดูดูดูทาง สุดยอด
ดูสิ ทางเข้าป่าช้ามาก
อืม พาลุยน้ำนะครับ นี่ อุปสรรค ใส่รองเท้าด้วย อืม อู้น้ำใสเห็นปลาอยู่เลยอ่ะ
ไม่ใช่เวลาเล่นลูกไม่ใช่เวลาเล่น
<laughs> อ่า นี่ก็เรียกว่าเป็นแหล่ง ท่องเที่ยวเดียวของ อำเภอฟากท่านะครับ อืม ไม่เป็นกัน น้ำตกห้วยเทิบ ก็พา ลูกๆมานะครับ สัมผัสบรรยากาศ
เป็นทหารเรา เป็นทหารเรามันต้องมีความอดทน
อ้าวเดินตามมา เอ ค่อยเลาะกล่องเกาะแก่งไป
จับมือ
เป็นยังไงครับสนุกไหม
สนุกไหม
ฮะ
สนุกไหมบอกก่อน
สนุกไหมชอบไหม
ชอบไหมครับ ชอบครับพูดสิ ชอบนะ
เออเดินดีๆนะเดี๋ยวหล่นนะ เอาไป
ใช้การ
ต้องค่อยๆเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ หินจะลื่นมาก <laughs>
ก็เดินทางนี้
โอ้โอ้โอ้ <laughs>
เดินข้ามได้
เราต้องเดินไปอย่างนี้ประมาณ หนึ่งกิโลนะครับ นักผจญภัยเดินมา ไฟ
จะได้เล่นไหม
ไฟเตอร์เดินไป วินเนอร์เดินมาเร็วๆกลัวไม่ได้เล่นน้ำเหรอลูก
อยากชัก
กลัวไม่ได้เล่นน้ำเหรอครับ <laughs> ค่อยๆเดินไป ต้องเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ
ไปทางไหนอ่ะ
ขึ้นไป
อยากขึ้นไปไม่ขึ้น ไม่ขึ้นทางนู้น
<laughs> ดูวินเนอร์ขึ้นได้ไหม วินเนอร์ขึ้นได้ไหม เออ ว้าว
ป้ามากินแล้ว ป้า ป้าหยุดวิ่งเลย
หล่นอะไรครับจะวิ่งนะครับไม่วิ่งนะครับ เดินตามป้ามาเรื่อยๆครับ
เดินไม่วิ่ง
เอาเดินไป ไปนี่นะครับก็บรรยากาศก็สวยงาม
แล้วทำไมต้องเดิน
นี่ นี่น้ำใสไหลเย็น นะครับอากาศก็กำลังดีพี่ฟิเตอร์ไปนู่นแล้ว วินเนอร์เหนื่อยไหมครับ เหนื่อยไหมไม่เหนื่อยเหรอ
เดี๋ยวอย่านำแม่สิจะนำแม่ทำไมล่ะ
แข็งแกร่งมากเลยวินเนอร์ ครับ มันอยู่ใน แวกวางหุบเขานะครับ ดูพีเตอร์นำไปนู่นแล้วนะครับ พีเตอร์นำไปแล้วพีเตอร์อยาก เป็นผู้พิชิตน้ำตกคนแรกนะครับ ใครจะเป็นผู้พิชิตน้ำตกคนแรก นี่ นี่เป็นครั้งแรกของวินเนอร์เลยที่มา เที่ยวน้ำตกแบบนี้นะครับดูดู
ตกแล้วน้ำไหลเยอะมากเลย
โอ้เห็นน้ำตกแล้ว นี่ก็สวยนะ อืม โน่นไฟเตอร์ไปนู่นแล้วไฟเตอร์เคยมาเที่ยวแล้วนะครับ อู้นี่ปลา ปลา วินเนอร์นี่ครั้งแรกนะครับ กับแม่เชียร์นี่ครั้งแรกนะครับ อืมพาเที่ยวป่า จะเป็นป่าแบบ เบาๆนะครับ ส่วนปลาปลานี่
ปู
ไหน
ปู
ไหนไหนไหน
ปูเนี่ยปู นี่เข้าไปเร็ว
อุ้ยอุ้ยจับดิจับดิ
ไหนอะ
มือจับ
ไม่กล้า ไม่เอาอะ
ไม่เอาเหรอ
ไม่เอาสงสารเนาะ
มือล้วงนี่ลืมล้วงนี่
อุ้ยกลัวไม่เอา
กลัวนะครับพีเตอร์กลัว พีเตอร์พี่พีเตอร์กลัวนะครับไม่กล้า
ป้า อ๋อป๊าจะรู้แล้วตอนที่เรามาน้ำมันไม่ไหลอ่ะมันก็เลยไม่เป็นอย่างนี้แล้วเลยขึ้นง่ายแต่ตอนเนี้ย
เหรอ น้ำเยอะมากเลย
เล่นน้ำได้ไหม
เรามากรกฎานะครับช่วงกรกฎาช่วงหน้าฝน นะครับแต่ว่าฝนไม่ตก ก็เลยน้ำค่อนข้างเยอะนิดนึง นะครับ โอ้ สวยไหมอ่ะ
นี่อาจจะมีจระเข้ก็ได้
รองเท้าหลุดอีกแล้วเออ เออเออ อ่าเดินลุยมา
น้ำลึกว่ะ
เดินลุยมา เดินมา เดินมา ลุย ลุย เห็นที่เล่นน้ำหรือยัง เห็นที่เล่นน้ำหรือยังครับ ฮะ
ป้านี่ลึกไหม
ไม่ลึกหรอกไปได้ไป มาเดี๋ยวได้เล่นแน่นอนลูกโอ้ นี่หาดทรายนะครับ ถูกใจถูกใจ วินเนอร์ถูกใจไฟเตอร์ไม่ไปทางนั้น มาทางนี้
ไม่ช่วยนะว่ายน้ำไม่เป็นนะ
ไฟเตอร์ต้องมาทางนี้ ต้องปีนเขา นี่ดูเฟิร์นดูมอสครับ โอ้ย ดูเฟิร์นเฟิร์นธรรมชาติดูสิ สวยครับอืมนี่ขึ้นตามธรรมชาตินะ นี่ธรรมชาติมากเลยเนี่ย อืม ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวยอดฮิตของ คนในเขตอำเภอฟากท่าอุตรดิตถ์นะครับเป็นแหล่ง พักผ่อนหย่อนใจกัน ช่วงวันหยุดนะครับ เด็กๆจะมาได้ไหมจะล่วงน้ำหรือเปล่า ดูพีเตอร์คนแรกครับ ไต่มาเออ ค่อยๆไต่มา เออ ค่อยๆไต่มาพีเตอร์ complete
Wow.
นี่ รู้สึกยังไงครับ รู้สึกยังไงครับ นี่เออ
น้ำไปเลย
ไม่ได้ คนอื่นไม่น่าห่วงเราห่วงแต่วินเนอร์นี่แหละ มาได้ไหม ระบบทรงตัวมีปัญหาเหรอ ฮะ โอ้ โอ้ป้ามารับแล้ว ว้าว ทุลักทุเลกว่าใครกับเพื่อน เออ เออต้องให้ไม่เชียร์ประคองตลอดนะครับ เออ ไป สายก็ผ่านมาได้ใกล้ถึงแล้วลูกอีกอึดใจเดียว อึ๊บ อ้าวเดินขึ้นไปนี่ดูหลุมน้ำ หลุมน้ำนะครับนี่เห็นปะ นี่เป็นหลุมธรรมชาตินะ นี่ฮะ นี่เป็นหลุม ธรรมชาตินะครับ ไปตึ๊บ อืม ส่วนป๊าป๊าก็ อึ๊บ อืม ข้ามไปนะครับ แตน แตนแตนยังไงถึงละ
คนเดินเหนื่อยนะ
ฮะ <laughs> อ้วนเหรอคนอ้วนร้อนเหรอ <laughs> นี่นะครับถึงแล้ว น้ำตกห้วยเทิบ นะครับก็ถึงแล้ว ได้เล่นกันแล้วเด็กๆ เออตรงเล่ตกน้ำนะครับถ้าใครได้ติดตามคลิปผมก็ จะเห็นว่าเป็นตรงที่ไปเล่วินเนอร์ไม่ไป ไม่ไปตรงนั้นอ่า มาตรงนี้ลูกมาเล่นฟังโซนทางนี้ตรงนั้นมันลึกลูก นะครับ นี่บรรยากาศสวยมากเลย อยู่ในอ้อมกอดของธรรมชาตินะครับ
โอ้ยไม่เชื่อ
บางครั้งเราก็มา
ทำอะไรอะนั่นน่ะ
บางครั้งเราก็มาอ่า เสพธรรมชาติมั่งนะครับ ลึกก็ลึกไงก็บอกนี่ไง ไม่เชื่อไม่เชื่อว่าลึกเหรอ <laughs> อืม แต่ก่อนเขาจะมีเชือกไว้ให้โหนตรงต้นนู้นนะฮะเดี๋ยวนี้ไม่มีละ นี่
นี่นี่เล่นได้เนี่ย
มาเสพบรรยากาศธรรมชาติฟังเสียงน้ำตก ดูดสูดอากาศบริสุทธิ์ครับก็เป็นการพักผ่อนในช่วงวันหยุดที่ดีนะครับ ก็ได้พาโอกาสพาลูกๆมา เที่ยวแหล่งที่เป็นธรรมชาตินะครับเพราะอยู่แต่ในเมือง
พาว่ายตรงนู้นหน่อย
ก็ไม่
โอ้ยอย่าผลักสิ
ก็จะไม่ อ่าค่อยเคยมาเท่าไหร่นี่นะฮะนี่นะครับ
อะไรอ่ะ เขียนมาเล่นน้ำเลย
น้ำก็ถือว่าใสครับนี่ อากาศสวยมากนี่เดี๋ยวพาเก็บบรรยากาศ สวย ครับนี่อ้อมกอดของหุบเขาครับ ดูต้นไม้ ว้าวดูท้องฟ้าว้าว นี่แล้วก็น้ำตกห้วยเทรอ นี่นะครับป๊าป๊าก็ข้ามมาฝั่งนี้แล้วนะครับมานะครับ นี่ สวยงามนะครับ นี่แต่ว่าลึกนะครับเด็กๆเล่นไม่ได้ตรงนี้ลึกมากเลยนะครับ เด็กๆก็ต้องไปเล่นชายขอบนะครับนี่น้ำตกครับฮะไม่ไกล นี่ นี่แม่เชียร์เริ่มขึ้นไปสำรวจแล้ว นู่นเผื่อใครไม่เห็นนู่นไปนู่นแล้ว
ถ้าหนูป้าหนูมาจากกระเป๋า
อืม
หนูมาจากกระเป๋า
นี่แดดออกนะครับ แสงสวยสวยนะ นี่พีเตอร์กำลังก่อไฟนะครับ จะหุงหาเสบียงนะครับ แต่วันนี้ถ้าจะไม่ได้กิน นะครับ นี่เล่นน้ำกันเหนื่อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับ โน่น ดูแสงสวยมากเลย อืมสนุกไหมครับ สนุกไหม
อยากเล่นต่อ
อ่ะขนม เติมพลังก่อน ด้วยข้าวเกรียบกุ้ง อ่า โอเค เดี๋ยวเสร็จจากน้ำตกเราจะไปเตะบอลกันต่อใช่ไหม เตะบอลไหม ไม่ไปเหรอ ดูแม่เชียร์จะลงได้ไหมเนี่ย เออ ตึง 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 นี่ฮะลงมาแล้วครับ อุ้ยอายอุ้ยอายลงมาแล้วครับ กัดไผ่หน่อย กัดต้นไผ่หน่อย เหมือนแพนด้าเลย <laughs> ตึง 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 นี่ ลงได้นะครับ นี่วินเนอร์ชิลมากเลย นี่เตอร์ก็ยังพยายามก่อไฟอยู่ ก็ไม่มีทีท่าว่าจะติดนะครับอืม
ขึ้นง่ายกัน
นี่เดี๋ยวสักพักก็เดินทางกลับแล้วครับนี่ อิ่มเอมกับ ธรรมชาตินะครับ อืม ว้าว ขากลับกับขามาก็ทุลักทุเลไม่แพ้กันนะครับ อืม แต่ว่า เราเอาอะไรมาเราก็ต้องเอากลับให้หมดนะครับ ขยะเราต้องเก็บให้หมดนะครับเด็กๆเวลาไปเที่ยวที่ไหนนะครับ ใช่ไหม น้ำขวดน้ำอะไร เอามากินแล้วก็ต้องเอากลับให้หมดนะ อย่าทิ้งไว้ตามแหล่งท่องเที่ยวนะครับ อย่างเงี้ยตัวอย่างที่ไม่ดีอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยอย่าทิ้งนะครับ เป็นของธรรมชาติเราก็ต้องช่วยกันรักษานะครับเอาเตอร์เก็บไปหน่อยเอาไปทิ้ง อืม ตัวอย่างที่ไม่ดีนะครับนี่นี่เขามีทางเดินอยู่ เนี่ยอย่างเงี้ย กินแล้วก็ต้องรู้จักเอาไปทิ้งขยะข้างนอกนะครับที่ข้างหน้ามีอุทยานอยู่นะครับ ก็ต้องเอาไป นี่เด็กๆนี่คือเม็ดมะค่านะครับนี่ เม็ดของมะค่านะครับหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นี่ตามตามธรรมชาติเลยนี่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  ต้นไม้ไงลูก นี่คือฝักมะค่าครับ
ไม่เก็บอ่ะไปปลูกอ่ะ แม่เปิดมือนะ
เราไม่มีที่ปลูกหรอก นี่ไผ่ป่านี่ครับ นี่ไผ่ป่าเป็นสมุนไพรนะครับ นี่ จริงดิ ไผ่ป่าไง มาเดินตามมา
กลับแล้วนะกลับแล้วนะ
Anywhere you go, anywhere you go, you belong. Anywhere you say, anywhere you say, anywhere.
ก่อนขึ้นรถก็เปลี่ยนเสื้อผ้าครับนี่ นี่มี สถานีบริการอยู่นะครับหน่วยพิทักษ์พันธุ์ป่าห้วยเทิบนะครับนี่ นี่นี่นี่ ก็เตรียมเดินทางกลับครับเส้นทางก็ลุ้นพอสมควรนะ <laughs> ก็รถที่แนะนำจะมานะครับก็ควรเป็นระบบ โฟร์ wheel นะครับ ของเราก็เป็น โฟร์ wheel นะครับมาได้นะครับ ก็ธรรมดาก็ได้แต่ว่ามันต้องจอดไกลหน่อยมันจะมีด่านที่อันตรายอันตรายอยู่
กินให้หมดเลย
ตรงข้างหน้าเนี่ยครับ
กินให้หมด
ที่มันจะ
ไม่กินเหรอ
รถธรรมดาจะมาไม่ได้นะครับ นี่นะครับ เมื่อกี้ก็เป็น <laughs> พอสมบุกสมบันพอสมควรนะครับ มันก็ต้องจำเป็นต้องเป็นโฟร์วิวนะครับมัน
มีอีกแล้วมีอีกแล้วมี
ถึงจะมาได้ มันก็ต้องจอดข้างก่อนข้ามคลองไปเนี่ยฮะ อย่างเงี้ย อันนี้มันเด็กๆ รถเก๋งก็มาได้ครับ อย่างเงี้ย นี่ก็ถ้าไม่อยากไปถึงนู่นก็มาเดินชิลเล่นแถวนี้ก็ได้ครับ ถ่ายรูปสวยๆนะครับ ก็ข้ามคลองประมาณอย่างนี้สามคลองครับ ตกไม่เชิบนะครับ
โอ้ยยังไม่ปิด
แต่ถ้าหน้าหน้าหน้าแล้งนะครับ ก็รถเก๋งมาก็ได้ครับ ไม่ซีเรียสนะครับ มันจะเป็นคลองสุดท้ายที่ลึกหน่อยนะครับ ที่ลงให้ชมเมื่อกี้นะครับ นะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับ คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะ สวัสดีครับเร็ว <laughs> เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ